น้ำบาดาลจับมือกลุ่มอีซูซุส่งมอบโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิต โรงเรียนบ้านบ่อแก้วจังหวัดกำแพงเพชร กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ร่วมกับกลุ่มบริษัทอีซูซุประเทศไทย จัดพิธีส่งมอบโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตแห่งที่ 41 ณ โรงเรียนบ้านบ่อแก้ว ตำบลพานทอง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร นายธัญญาเนติธรรมกุล อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล มอบหมายให้นายสมนึก จิรัฐจินดางกูร ผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 7 กำแพงเพชร เป็นผู้แทนกรมทรัพยากรน้ำบาดาล เข้าร่วมพิธีส่งมอบโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตแห่งที่ 41 ร่วมกับกลุ่มบริษัทอีซูซุประเทศไทย ณ โรงเรียนบ้านบ่อแก้ว ตำบลพานทอง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร ทั้งนี้ผู้อำนวยการสำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 7 กำแพงเพชรเปิดเผยว่า กรมทรัพยากรน้ำบาดาล กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ได้ดำเนินการจัดหาแหล่งน้ำบาดาลสะอาดให้แก่ประชาชนทั่วประเทศ ทั้งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่อการเกษตรมาโดยตลอด แต่ยังพบว่ามีอีกหลายพื้นที่ที่ประชาชนยังคงประสบปัญหาขาดแคลนน้ำสะอาด เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน ประกอบกับนายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีนโยบายให้หน่วยงานภาครัฐ ร่วมมือกับภาคเอกชน ในการดำเนินงานโครงการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชน ซึ่งกลุ่มบริษัทอีซูซุประเทศไทย ได้ให้ความสนใจและใส่ใจในคุณภาพชีวิตของเด็กนักเรียน คณะครูอาจารย์ และบุคลากรในโรงเรียน โดยให้การสนับสนุนงบประมาณจัดสร้างโครงการน้ำดื่มสะอาดในโรงเรียนมาโดยตลอด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2556 และได้ส่งมอบโครงการแล้วกว่า 40 แห่งทั่วประเทศ
ในการนี้กลุ่มบริษัทของอีซูซุในประเทศไทยนะครับ ก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลให้กับนักเรียนและก็บุคลากรทางการศึกษา การดำเนินงานในวันนี้ก็เป็นการส่งมอบบ่อบาดาล ระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำแล้วก็ระบบประปาให้กับทางโรงเรียน เพื่อโรงเรียนได้นำไปใช้ประโยชน์สำหรับโรงเรียนเอง แล้วก็ชุมชนใกล้เคียงนะครับ การที่ส่งมอบให้แล้ว หลักที่สำคัญก็คือทางโรงเรียนทางชุมชนก็ต้องช่วยกันบำรุงรักษาต่อไปเพื่อให้มีความพร้อมในการใช้งานต่อไปนะครับ
こちらの学校はですね、特に乾季になると、水がやっぱり汚染されるという問題がありまして、その水の汚染はその濁りとあとcontamination ですね、こういう問題がありました。それで、生徒300人、約300人と先生、この皆さんが水の調達に非常に苦労されています。結局水はですね、毎月ですね、7000から8000バーツかけてですね、水を買わなければいけないと、こういう問題がありまして、我々いすゞグループとしてはですね、この学校の問題を至急解決しなければいけないと、そう思い、この学校を41回目の対象に選定をしました。
สำหรับโรงเรียนบ้านบ่อแก้วแห่งนี้ สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 7 กำแพงเพชร ได้เจาะบ่อน้ำบาดาลที่ความลึก 96 เมตร ได้ปริมาณน้ำบาดาลทั้งสิ้น 12 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง พร้อมทั้งก่อสร้างระบบประปาบาดาลขนาด 12 ลูกบาศก์เมตร และระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำดื่มสะอาด มาตรฐานองค์การอนามัยโลก หรือ WHO ที่อัตราการผลิต 500 ลิตรต่อชั่วโมง สร้างความมั่นใจด้านแหล่งน้ำสะอาดให้แก่เด็กนักเรียน คณะครูอาจารย์ และบุคลากรในโรงเรียนได้อย่างแน่นอน
เนื่องจากโรงเรียนเรานั้นได้รับปัญหาทางด้านน้ำใช้ไม่เพียงพอนะครับ ขาดแคลนอย่างหนักนะครับ กรมทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 7 ได้ให้ความอนุเคราะห์โรงเรียนได้เข้ากับร่วมโครงการอีซูซุจึงได้น้ำมาใช้ในวันนี้ ผมและโรงเรียนนะครับต้องขอขอบคุณกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 7 ที่ร่วมมือกับอีซูซุโครงการให้น้ำเพื่อชีวิตของโรงเรียนในครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับ
นายธัญญาเนติธรรมกุล อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเปิดเผยว่า การจัดหาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อสนับสนุนน้ำดื่มสะอาดให้กับโรงเรียนทั่วประเทศ สามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคภายในโรงเรียนได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด สร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงแหล่งน้ำสะอาด ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กนักเรียน ครูอาจารย์ บุคลากรได้อย่างยั่งยืน และฝากให้ทุกคนช่วยกันดูแลรักษาระบบประปาบาดาลให้สมบูรณ์ พร้อมใช้งานต่อไป เพื่อประโยชน์ของโรงเรียนและชุมชนใกล้เคียง พร้อมทั้งยินดีให้ความร่วมมือกับภาคเอกชน ในการจัดสร้างสาธารณประโยชน์ต่อไป